สวัสดีครับทั้งคู่ครับอ่ามุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับผมช่อฟ้าสนามชนน้อยครับ
ครับ ส่วนน้ำเงิน
ครับผมฝนพันล้านพี่อ่าสจโตสจเล่ยโสธรครับ
ครับ หรือฝนพลานพีเคแสนชัย คนเดียวกันนะครับ คู่นี้เนี่ยมีเข็มขัดอ่านี่ด้วยนะครับ สมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มนะครับ ในรุ่นไลท์เวทเป็นเดิมพันเป็นการชิงเข็มขัดที่ว่างนะครับอาถามมุมแดงก่อนช่อฟ้าเป็นยังไงบ้างครับ การเตรียมตัวในไฟต์นี้เนี่ย เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ครับ
ตั้งแต่พลาดท่าแพ้คมตักก็ซ้อมต่อเนื่องเลย
ครับ
นะครับ ล่าสุดเนี่ยเราแพ้คมตักวันนั้นโดนนับยกไหนอะ
ยกสองครับ
ยกสองเกิดอะไรขึ้นโดนหมัด
ครับ โดนเตะ
โดนเลยนะ
โดนเตะ
อ๋อโดนเตะ
ครับ
แล้วก็เมาเมาเออหล่นเลย
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามจะไล่แต่ไม่ทันเนอะวันนั้นต่อยเท่าไหร่
ครับ ไปร้อยสามสองครับ
ร้อยสามสองวันนี้ปล่อยขึ้นมาร้อยสามสี่น้ำหนักโอเคขึ้นไหม
ครับ ก็สบายครับ
อ่า กินอิ่มนอนหลับเนาะการฟิตซ้อมเป็นไงบ้างตอนนี้ทอแสงเทียนน้อยมีใครเป็นคู่ปั้ม
ครับ ก็มีพี่โมเสสแล้วก็มีฝรั่ง
ครับ
ช่วยฟัง
ร่างกายสมบูรณ์
เต็มร้อยครับ
ไม่มีสะดุดอะไรเลยนะครับ แล้วในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าเคยเจอกับคู่ชกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
จำได้ไหม
นานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว
สิบกว่าปี
ประมาณสิบปีได้แล้วครับ
เราชนะ
ครับ
แต่ว่ารูปเกมจำไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ก็เคยชนะไว้ครั้งหนึ่งที่
ลุมพินี
จังหวัดอะไรลูกอ๋อชกไว้ที่ลุมพินีเลย
ครับลุมพินี
นะครับ น้ำหนักตัวนี้น้องชายลดเท่าไหร่ทำไมมาชั่งช้าจัง
ลดไปจุดสามครับ
จุดสามแต่
ไปวิ่งกัน
อ๋อแต่ก็ไปวิ่งมาสี่สิบนาทีได้
ครับ
สไตล์การชกเหมือนเดิมไหมวันนี้
ก็เหมือนเดิมครับ
เดินลุยเดินแรกเหมือนเดิม
ครับ
ร่างกายพร้อม
ครับพร้อมครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้า
จากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ ก่อนคุม
ประมาณหกสิบห้าหกสิบหก
รถไฟนี้สามสี่โลได้ไหม
ประมาณสี่โล
ประมาณสี่โล อ่ะ นี่คือช่อฟ้านะครับ จากบุรีรัมย์นะนะครับ อ่าส่วนฝนพระล้านเราก็บ้านเดียวกันนี่
ครับ
อำเภออะไรอ่ะ
ผมประคนชัยครับ
อ่า ส่วนช่อฟ้า
ลานทรายครับ
ละหานทรายไกลกันไหม
ติดกันครับ
ไกล ก็ประมาณสี่สิบโลนะ
นี่บอกติดกันนี่ไกลอ๋อสี่สิบโล
ประมาณ ประมาณสี่สิบโลไม่ไม่เท่าไหร่
อ๋อ คือประมาณสี่สิบโล อ่าฝนพระล้านนิดนึงครับ เราเปลี่ยนสีเสื้อมาไฟต์นี้
ครับผม
ไฟต์แรก แต่ว่ายังซ้อมอยู่พีเคเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับ
ซ้อมพีเค เป็นไงซ้อมกับใครบ้าง
ก็พวกตอนฉายพวกรถเหล็ก
อ่าโอ้โห
จมูกทองพวกนี้ครับ
ปั้มตัวใหญ่ มวยเงินแสนทั้งนั้นเลย
ครับผม
นะครับ เล่ารูปเกมให้ฟังหน่อยสิว่าสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ยที่เราเคยเจอเขาเป็นไงอะ
ก็ตอนนั้นไปแพ้ช่วงปลายๆครับ
ครับ
พอไปแผ่วปลายครับ
เออ
ก็เขาบู๊ตั้งแต่ยกแรกเลย
อ๋อเขาเขาก็เดินแบบสไตล์แบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ครับ
เราไปเหี่ยวปลายนิดเดียว
ครับผม
ตอนนั้นจำน้ำหนักได้ไหมที่ชกกันถึงร้อยปอนด์ไหม
ประมาณ ร้อยสิบสี่ครับ
อ๋ออ๋อร้อยสี่เลยแต่สิบเอ็ดปีจริงใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้วที่ลุมพินี
ใช่ครับ
ความจำเราดีกว่าช่อฟ้านะเนี่ย เออช่อฟ้าจำไม่ได้แล้ว คนแพ้ยังจำได้เลยว่าไปปลายเหี่ยว
จำได้ครับถ้าแพ้
เออ น้ำหนักตัววันนี้เห็นผ่านคนแรกเลยอ่ะ
ครับก็มาพอดีครับเพราะว่าวางแผนมาว่ากลัวอากาศตอนเช้ามันเย็นครับ
ครับ
มันลดยาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยทำมาตั้งแต่ค่ายเลยครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับ เสียแขกอะไรว่าไงบ้าง
ก็มีติวมีแนะนำอะไรมาเรียบร้อยครับ
ครับ แล้ววันนี้เราต้องต้องเพิ่มเติมอะไรอ่ะเขาเดินแน่ห้ายกเนี่ยเขาเดินไม่หยุดอยู่แล้วช่อฟ้า
ครับก็ ไม่ไม่หนีไม่ถอยครับ
ไม่หนีไม่ถอยด้วยมั่นใจนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อม
น้ำหนักปล่อยๆ ตอนนี้เท่าไหร่
ประมาณหกสิบหกหกสิบเจ็ดครับ
อ่า เราเยอะกว่าเขาหน่อยหนึ่ง ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าจากจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอ
บุรีรัมย์ครับ ประโคนชัยครับ
ประโคนชัยอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ฝากแฟนคลับนะครับ ทางบุรีรัมย์แล้วก็แฟนคลับพีเคครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้
ครับ โอเค อันนี้คือคู่เอกช่อง 2 for you นะครับ วันนี้สัญจรมาที่อยุธยาดูเนื้อตัวชัดๆเลย มีเข็มขัดในรุ่นไลท์เวทนะครับ ของมวยไทยในขนมต้มเป็นเดิมพันด้วย